ยกพระเนี่ยเราไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำบ่อยๆนะครับ ก็คือนานๆที่วัดจะจัดงานลักษณะนี้ก็ขอให้ ทุกท่านเนี่ยร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ ส่วนในตัวหลวงพ่อนี่ก็เป็นเจ้าวาดหลวงพ่อสมชายเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับท่านบวชมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็ยังไม่ได้สึกเลยเป็นเจ้าวาดบวชมายาวนาน สี่สิบ กว่าปีนะครับ ก็สาเหตุที่มาร่วมงานก็เพราะว่า งานนี้เป็นงานที่สำคัญและเป็นงานที่เรียกว่าใหญ่นะแล้วก็วัดไม่ได้จัดบ่อยๆครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่ผ่านมาทางนี้หรือว่ามีความตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญนะที่วัดอัมพุวนารามครับวัดสวยงามมากครับแล้วก็สะอาด แล้วก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ที่ให้เรากราบไหว้ได้เยอะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ติดแม่น้ำคือเราสามารถที่จะทำบุญและทำทานปล่อยปลาหรืออะไรเงี้ย